สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็พบกับคุณครูจิระศักดิ์ อุปพงษ์นะครับ ในวิชาพละศึกษานะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็จะสอนเกี่ยวกับกิจกรรมเข้าจังหวะนะครับ หลังจากชั่วโมงที่แล้วคุณครูให้นักเรียนนะครับ ไปหาเกี่ยวกับกิจกรรมเข้าจังหวะนะครับ หรือกิจกรรมที่มีเพลงเข้ามาประกอบในการออกกำลังกายนะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็จะพาพวกเราได้เข้าสู่กิจกรรมการเข้าจังหวะนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องบอกไปก่อนนะครับ วันนี้พวกเราจะต้องส่งงานกันในรูปแบบวิดีโอนะครับ จะไม่สามารถเขียนได้นะครับในชั่วโมงนี้นะครับ ในการถ่ายวิดีโอนะครับ พวกเราก็ต้องหาเพลงมาประกอบด้วยนะ เอาเพลงมาประกอบนะครับ เพลงอะไรก็ได้นะครับ ตามใจชอบของพวกเรานะครับ และให้พวกเราอัดคลิปนะครับ พร้อมกับเพลงนะครับ ความยาวไม่เกิน 1 นาทีนะครับ ในขั้นตอนการอัดคลิปนะครับ สามารถทำตามคุณครูได้เลยนะครับ เมื่อเราเปิดกล้องเข้าไปปุ๊บเราก็บอกว่าสวัสดีครับ แนะนำตัวเองว่าชื่ออะไรนะครับ อยู่ห้องไหนนะครับ หลังจากนั้น พร้อมที่จะทำกิจกรรมเข้าจังหวะพวกเราต้องเปิดเพลงนะครับ แล้วก็เริ่มเลยนะครับ วันนี้นะครับทักษะพื้นฐานนะครับ เริ่มจากง่ายไปหายาก พวกเราคงยังไม่ลืมนะครับ การบริหารร่างกายนะครับ หรือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ วันนี้เราจะเริ่มตั้งแต่การยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ โดยการใช้เสียงเพลงมาประกอบนะครับ ให้พวกเราทำตามได้เลยนะครับ พร้อมแล้วไปกันครับ เดี๋ยวครูขอไปเปิดเพลงแป๊บนึง โอเคครับ พร้อมแล้วครับ เริ่ม ในการเต้นนะครับ หรือในการเข้ากิจกรรมประกอบเสียงเพลงนะครับ คุณครูจะให้พวกเรานับ1ถึง8นะครับ ฟังตัวอย่างการนับนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็กลับไปนับ1ใหม่อีกรอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็กลับไปนับ1อีกรอบ พร้อมกับเปลี่ยนท่า พร้อมแล้วไปดูตัวอย่างกันครับ เริ่มจากข้างบนลงข้างล่างนะครับ เตรียมตัวนับ 1 2 3 4 5 6 7 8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  โอเค ต่อมาแขนนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ข้างหลังครับ อย่าลืมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ยกขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมาแล้วก็บิดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เปลี่ยนข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปด้านหลังครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มาด้านหน้านะครับ พร้อมกับล็อกแขนนะครับ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค ต่อมา ยกแขนขึ้นนะครับ แล้วใช้มือนะครับ แตะไปที่ตาตุ่มนะครับ หรือข้อเท้าของตัวเองครับ นับ 1 ถึง 8 ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เปลี่ยนข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค ต่อมา ให้ยกเท้าขึ้นนะครับ ยกเข่าขึ้น นับ 1 ถึง 8 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปด้านหลังนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เปลี่ยนข้างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปด้านหน้าครับ เอาเท้ามาข้างหน้า แล้วย่อลง กดเข่าไปนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เปลี่ยนข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค ต่อมาก้มลงไปนะครับ แตะที่ปลายเท้าตัวเอง นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไขว้ขานะครับ ขาขวามาข้างหน้าครับ ขาซ้ายข้างหลังนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เปลี่ยนข้างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเคนะครับ เมื่อเราทำการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็พร้อมที่จะเข้าสู่กิจกรรมเข้าจังหวะนะครับ
บอกกันไม่กล้ามาตอบคำจริงใจ
ห้า หก เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สี่ โอเคครับ บ๊ายบาย